วันนี้มีเทคนิคดีๆ มาฝากสำหรับการทำ Presentation นะคะ โดยวันนี้เราจะไม่ใช้ powerpoint ในการทำ Presentation แต่เราจะใช้เว็บนี้ค่ะ Canva ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ Canva พิมพ์เข้าไปในเบราว์เซอร์นะคะ คลิก Enter เข้ามา Canva นะคะจะเป็นเว็บที่สามารถทำ Presentation ที่คนไม่เก่ง graphic สามารถทำ Presentation ให้ดู Professional ได้นะคะ อ่าเรามาดูนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะที่ Presentation จากนั้นนะคะก็จะเห็นไซส์ขนาดของ Presentation ต่างๆนะคะ มีทั้ง สิบหกต่อเก้า นะคะ Talking Presentation หรือจะเป็น Presentation แบบ สี่ต่อสาม หรือแม้กระทั่ง Presentation แบบว่า on mobile นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ในที่นี้ขอเลือกเป็นแบบ Presentation สิบหกต่อเก้า นะคะ พอคลิกเข้าไปแล้วค่ะ มองด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเห็นเราจะอยู่ในส่วนของเทมเพลตอยู่เนาะ ก็จะเห็นเทมเพลตต่างๆนะคะ ปรากฏขึ้น เราสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะ เพียงกดเข้าไปที่เทมเพลตนั้นค่ะ แล้วก็จะแสดงนะคะ ในเทมเพลตนั้นเนี่ยจะมีเพจย่อยๆอยู่นะคะ คลิกหนึ่งทีก็จะปรากฏสามารถใช้งานได้เลยนะคะ และถ้าเรากดบวกนะคะ ก็คือการเพิ่มเพจค่ะ เพจต่อไป อ่ะกดไปเรื่อยๆนะคะ มีกี่เพจ มีสิบเพจก็กดไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่ง อ่าเราก็สามารถเลือกใช้เทมเพลตต่างๆได้เลยนะคะ เราไม่จำกัดแค่เทมเพลตที่เราเลือกนะคะ เราสามารถจะกระโดดไปใช้เทมเพลตอื่นได้เช่นเดียวกันค่ะ หน้านี้อยากจะใช้เทมเพลตนี้นะคะ สามารถเลือกข้ามเทมเพลตได้นะคะในการใช้งานนะคะในหนึ่ง Presentation ค่ะ หรือว่าเราสามารถนะคะค้นหาธีมที่ชอบที่ใช่โดยผ่านการ search นะคะคำว่าวาเลนไทน์นะคะ เราสามารถพิมพ์คำว่าวาเลนไทน์แล้วก็จะปรากฏเทมเพลตที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์รูปหัวใจนะคะ ให้เพื่อนๆเอามาใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ จากนั้นนะคะ ถัดลงมาในส่วนของ Element ค่ะ Element นี้หมายถึงตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาเหมือนลักษณะคล้ายๆในไลน์เนี่ยแหละค่ะ สามารถคลิกและเอามาใช้งานได้เลยนะคะ คลิกปุ๊บ ก็สามารถเลื่อนตำแหน่งในการใช้งานได้เลยค่ะ ถัดจาก Element นะคะก็คือการอัปโหลด มันจะมีทั้งอัปโหลด Image คือภาพ อัปโหลดวิดีโอนะคะ หรือว่าอัปโหลดเสียงเพื่อการใช้งานนะคะ เมื่อเราต้องการเอารูปจากคอมพิวเตอร์มาใช้นะคะ กดที่ Image แล้วก็ Upload Media ได้เลยค่ะ เลือกไฟล์ที่ต้องการใช้งานแล้วกด Open นะคะ เพียงเท่านี้รูปก็จะเข้ามาในส่วนของ Canva แล้วเราสามารถเอามาใช้งานได้นะคะ วิดีโอก็เช่นเดียวกันค่ะ ทำแบบเดียวกันเลย คลิกที่วิดีโอ Upload Media เสร็จแล้วก็เลือกวิดีโอที่อยู่ในคอมนะคะ แล้วก็ Open นะคะ วิดีโอนั้นก็จะเข้ามาใน Canva แล้วเราก็สามารถนำวิดีโอนั้นมาใช้งานได้ ถัดจากอัปโหลดนะคะ เป็นในส่วนของ Text ซึ่งเพียงติ๊กเบาๆค่ะ คลิกเบาๆ เสร็จแล้วเราก็สามารถพิมพ์ Text เข้าไปได้เลยค่ะ ซึ่งจะมีหลายขนาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น header subheader หรือว่าจะเป็น body นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของการพิมพ์นะคะ ที่เพื่อนๆอยากได้ว่าจะขนาดใหญ่ขนาดเล็ก หรือยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากปวดหัวนะคะ ในการย่อขนาดพิมพ์ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก เราสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ จะมีเทคสำเร็จรูปนะคะ ที่เราสามารถคลิกแล้วก็เปลี่ยนข้อความเพื่อมาใช้งานใน Presentation ของเราได้นะคะเลื่อนลงมาเยอะๆ ก็จะมี Layout ที่เป็นตัว Text ที่เขาวางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกค่ะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนข้อความแล้วมาใช้งานได้เช่นกัน เป็น Text ที่จัดใน Layout ที่สวยงามนะคะอยู่แล้ว เพียงแค่คลิกก็มา แล้วก็เพียงแค่คลิกแล้วก็เปลี่ยนแปลงข้อมูลก็สามารถนำมาใช้งานได้ค่ะ จากถัดจาก Text นะคะลงมาก็คือคำว่าสไตล์คำว่าสไตล์เนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสีตัวอักษรนะคะ รูปแบบตัวอักษร รูปแบบสีทั้งหน้าเลยค่ะ เพียงคลิกเดียวนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ทั้งทั้งแผ่นทั้งเพจเลยนะคะ นี่ค่ะ ลองคลิกให้ดูนะคะ ก็จะไปเป็นธีมเดียวกันทั้งเพจเลย ถัดจากสไตล์ก็จะเป็น Audio ซึ่งทุกท่านสามารถใส่เสียงเข้าไปใน present ของทุกท่านได้เนาะ แต่อันนี้ไม่ค่อยชอบใช้ค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างน่าจะหนวกหูเนาะถัดจาก Audio ต่อมาเป็น Background นะคะ สามารถเลือก Background ด้านหลังเช่นกันค่ะ เพียงแค่กดลงไปเบาๆนะคะ Background ก็จะเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยเลยค่ะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ เมื่อเราทำ Presentation ต่างๆเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไฟล์นี้ออกยังไง สามารถเอา Presentation ที่เราทำแล้วไปใช้งานได้นะคะ โดยมองทางด้านขวามือนะคะ กดคำว่าแชร์ค่ะ จากนั้นมองที่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เลือกชนิดของไฟล์นะคะ มันก็จะมีทั้ง พี เอ็น จี JPEG หรือว่า พี ดี เอฟ นะคะ ซึ่งในนี้ไม่มีคำว่า powerpoint แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ powerpoint ทำได้เหมือนกันค่ะ คือกดที่แชร์ละค่ะ ลงมาด้านล่างเห็นจุดสามจุดนะคะ ตรงมอ กดหนึ่งทีนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะ จะเห็นคำว่า powerpoint กดคำว่า powerpoint ค่ะ แล้วลูกอ่ะ แล้วสามารถเลือกนะคะ เลือกหน้าได้ที่จะดาวน์โหลดมาใช้งาน จะเอา หนึ่งถึงหก หรือว่าจะเอาเฉพาะบางหน้า ก็สามารถติ๊กได้นะคะ ในที่นี้ขอเลือกทั้งหมดเลย กดดันนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ Presentation ที่ทำใน Canva ก็จะถูกดาวน์โหลดเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ รอสักครู่นะคะ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับจำนวนหน้าและความเร็วของอินเทอร์เน็ตเราด้วยเนาะ กดเลือกอที่ที่จะไว้เลยนะคะ จากนั้นเรามาสำรวจซิว่า Presentation ของเราเป็นยังไง ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะว่า ฟอนต์ของคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ สำคัญด้วยเหมือนกัน ถ้าเราทำใน Presentation ใน Canva นะคะ แล้วถ้าคอมพิวเตอร์ของเราไม่มีฟอนต์นี้ มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ เล็กน้อยนะคะอ่าอย่างเช่นคำว่าสวัสดี Canva ที่เราทำเนี่ยจะเป็นฟอนต์อีกแบบหนึ่ง แต่พอดาวน์โหลดใน PowerPoint มาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเราไม่มีฟอนต์นี้นะคะ ฟอนต์ที่ชื่อ Open เอส เอ เอ็น เนี่ยเราไม่มีในคอมพิวเตอร์ ดังนั้นก็จะปรากฏเป็นตัวหนังสือที่อาจจะไม่เหมือน ฟอนต์ไม่เหมือนค่ะ แต่ถ้าทุกท่านบอกว่าฉันซีเรียสจังเลย ฉันอยากได้ให้มันเหมือน เราสามารถนะคะดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ ค่ะ จากนั้นดาวน์โหลดนะคะ ตัวหนังสือจะเหมือนกับ Canva แบบไม่ผิดเพี้ยนเลยค่ะ ก็เพื่อนๆสะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะคะ พี ดี เอฟ ก็จะแบบไหนแบบนั้นเลยค่ะ มาเหมือนกันเลย เพียงเท่านี้ค่ะ พรีเซนต์ของเราก็เป็นเรื่องง่ายมาก ดู professional แล้วก็สนุกกับการทำ Presentation ขึ้นเยอะใช่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเทคนิคใช้ Canva แบบสนุกๆกันอีก วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย